ท่านสาธุชนพุทธบริษัททั้งหลาย สำหรับตอนนี้ไป ก็จะขอนำเอาเรื่องพระเวสสันดรชาดก มาปรารภกับบรรดาท่านพุทธบริษัท ความจริงเรื่องราวของพระเวสสันดรชาดกนี่เป็นที่นิยมของบรรดาญาติโยมพุทธบริษัทมาก ถึงกับนำเอามาเทศเป็นเทศแหล่ เพื่อเป็นการรักษาท้องเรื่องไว้ แต่เนื้อแท้จริงๆการฟังชาดกบรรดาท่านพุทธบริษัท องค์สมเด็จพระทรงสวัสดิโสภาคต้องการให้ทราบประวัติความเป็นมา ในเมื่อองค์สมเด็จพระบรมศาสดายังไม่ได้บรรลุอภิเษกสัมมาสัมโพธิญาณ เหตุที่องค์สมเด็จพระพิชิตมารบรมศาสดาสัมมาสัมพุทธเจ้า จะทรงเทศเรื่องพระเวสสันดรชาดกให้บรรดาพระสงฆ์ฟัง ตอนต้นของเหตุ ก็มีดังนี้คือว่าในสมัยเมื่อองค์สมเด็จพระบรมโลกเชษฐศาสดาสัมมาสัมพุทธเจ้า ได้ทรงบรรลุอภิเษกสัมมาสัมโพธิญาณแล้ว ในตอนนั้นองค์สมเด็จพระบัณฑิตแก้ว ยังไม่ทรงเสด็จไปเทศโปรดบรรดาพระหมู่พระประยุรญาติมีสมเด็จพระราชบิดาเป็นต้น ทั้งนี้ก็เพราะว่าองค์สมเด็จพระทศพล ทรงทราบอุปนิสัยขบรรดาหมู่พระประยุรญาติทั้งหลาย ได้ว่าบรรดาญาติทั้งหลายของพระองค์นี้มีทิฏฐิมานะมาก ในการที่องค์สมเด็จพระผู้มีพระภาคเจ้าจะทรงเทศโปรด จะมีมรรคมีผล ก็ต้องอาศัยคนผู้รับฟังมีศรัทธาคือความเชื่อ และก็มีภาษาทะความเลื่อมใสเสียก่อน ถ้าขาดศรัทธาความเชื่อขาดภาษาทะความเลื่อมใส ถึงแม้ว่าองค์สมเด็จพระจอมไตรบรมศาสดาจะเทศเท่าไรก็ไม่มีมรรคไม่มีผล ฉะนั้นการที่จะแสดงพระธรรมเทศนาครั้งใดองค์สมเด็จพระทศพล จึงจะต้องอาศัยพระพุทธญาณตรวจอุปนิสัยของคนเสียก่อน ถ้าบุคคลใดตกอยู่ในข่ายพระญาณขององค์สมเด็จพระชินวรเมื่อไร ตอนนั้นองค์สมเด็จพระจอมไตรจึงจะไปเทศโปรด ฉะนั้นการเทศของพระพุทธเจ้าจึงไม่เหมือนการเทศของพระสมัยปัจจุบัน พระเทศสมัยปัจจุบันนี้เหมือนกับเทศ เรียกว่าเทศไม่ได้พิจารณาคนอย่างหนึ่งถ้าจะเปรียบกับหมอก็ไม่ใช่ยาหม้อใหญ่ ใครเป็นโรคอะไรก็กินยาหม้อนั้นถ้าบังเอิญโรคไปตรงกับยาเข้ามันก็หาย แต่ส่วนใหญ่ คนที่เป็นโรคมักจะไม่ตรงกับยาที่ต้มให้ ฉะนั้นโรคจึงไม่หายข้อนี้มีอุปมาฉันใด การเทศของพระสงฆ์ในสมัยปัจจุบัน ส่วนใหญ่มักจะเป็นเทศตามประเพณี โดยเฉพาะอย่างยิ่งถ้ามีงานศพงานบวชนาคงานทอดกฐิน ก็นิมนต์พระไปเทศ และเรื่องเทศที่น่าหนักใจที่สุดก็คือเทศงานศพ เทศงานประเภทนี้รู้สึกว่าจะเป็นประเพณีมากเกินไป ทั้งนี้เพราะอะไรเพราะสิ่งที่น่ารำคาญใจก็คือว่า ถ้าพระยังไม่เทศแกก็ยังไม่ทุบน้ำแข็ง แต่พระเริ่มเทศเมื่อไรเจ้าหน้าที่ฝ่ายน้ำแข็งก็เริ่มทุบบนศาลาเมื่อนั้น เป็นนะว่าเสียงพระเทศกับเสียงทุบน้ำแข็งมันดังไม่เท่ากัน คนผู้รับฟังก็เลยต้องฟังเสียงทุบน้ำแข็งไปก่อน อีกประการหนึ่งองค์สมเด็จพระชินวรบรมศาสดาเวลาจะไปเทศจริงๆ เมื่อท่านรู้อุปนิสัยของคนแล้วองค์สมเด็จพระบัณฑิตแก้วก็ต้องพิจารณาด้วย ว่าการเทศคราวนี้เราจะเทศเรื่องอะไรจึงจะมีมรรคมีผลแก่บุคคลผู้ฟัง เป็นว่าในตอนต้นที่องค์สมเด็จพระทศพลยังไม่ไปโปรดหมู่พระประยุรญาติ ทั้งนี้ก็เพราะว่าหมู่พระประยุรญาตินั้นเป็นคนมีทิฏฐิมานะมาก ฉะนั้นสมเด็จพระผู้มีพระภาคเจ้าเมื่อทรงบรรลุอภิเษกสัมมาสัมโพธิญาณแล้ว สมเด็จพระบัณฑิตแก้วจึงได้ทรงวนเวียนอยู่ในระหว่างกรุงราชคฤห์มหานครกับกรุงพาราณสี สองเมืองนี้ทรงเสด็จวนเวียนไปมาก ต่อมาเมื่อองค์สมเด็จพระผู้มีพระภาคเจ้าทรงบรรลุอภิเษกสัมมาสัมโพธิญาณได้ประมาณ5 ปี พระราชบิดาและหมู่พระประยุรญาติที่มีความเลื่อมใส ได้ทรงทราบข่าวว่าองค์สมเด็จพระจอมไตรบรมศาสดาทรงบรรลุอภิเษกสัมมาสัมโพธิญาณ และก็สอนบรรดาบุคคลทั้งหลายที่รับฟังพระธรรมเทศนาของท่าน ต่างคนก็ต่างได้บรรลุมรรคผลเป็นอันมาก ก็ตั้งใจคอยว่าเมื่อไรหนอองค์สมเด็จพระผู้มีพระภาคเจ้าจึงจะทรงเสด็จมาสู่กรุงกบิลพัสมหานคร อันเมื่อจอมบพิตรอดิศรพระเจ้าสุโธทนะมหาราช คอยมาสิ้นเวลาถึง5 ปี องค์สมเด็จพระชินสีห์ก็ไม่ทรงเสด็จไป จึงได้ทรงร้อนใจว่าจะต้องนิมนต์อาราธนาองค์สมเด็จพระจอมไตรบรมศาสดาไปกรุงกบิลพัสมหานคร เหตุฉะนั้นจอมบพิตรอดิศรพระเจ้าสุโธทนะมหาราช จึงได้ทรงส่งอมาตย์คนหนึ่งพร้อมบริวารหนึ่งคน ให้มาทูลอาราธนาองค์สมเด็จพระทศพลไปเทศโปรดที่กรุงกบิลพัส เวลานั้นองค์สมเด็จพระทรงสวัสดิโสภาคทรงประทับอยู่ที่พระเวฬุวันมหาวิหาร ในกรุงราชคฤห์มหานคร แต่ว่าอมาตย์คนนั้นนำบริวารของตนมาเฝ้าองค์สมเด็จพระทศพลแล้ว ครั้นเมื่อองค์สมเด็จพระบัณฑิตแก้วแสดงพระธรรมเทศนาโปรด เมื่อฟังเทศจบท่านมหาอมาตย์ด้วยแล้วก็บริวารอีก1,000 คนด้วย ต่างคนต่างก็บรรลุอรหัตผลเป็นพระอริยบุคคลในพระพุทธศาสนา เมื่อเป็นพระอรหันต์แล้วบวชแล้วท่านก็ลืมคำสั่งของพระเจ้าสุโธทนะมหาราช ตอนนี้ก็ชักจะสงสัยเหมือนกัน สงสัยว่าท่านลืมเองหรือว่าพระพุทธเจ้าทรงใช้อำนาจพระพุทธปาฏิหาริย์ให้ลืม เมื่อพระเจ้าสุโธทนะมหาราชเห็นหายไป นานประมาณ1 เดือน ทั้งพันท่านไม่กลับ จึงได้จัดอมาตย์ประเภทนั้นและคนบริวาร1,000ส่งมาทั้ง 2-3 คราวด้วยกัน เป็นอันว่าทุกคราวทั้งหมดนั้นก็ได้บรรลุมรรคผลเป็นอรหันต์ไปหมด แต่ก็ไม่มีพระองค์ใดทูลอาราธนาองค์สมเด็จพระบรมสุคตให้ไปกรุงกบิลพัสมหานคร ต่อมาจอมบพิตรอดิศรพระเจ้าสุโธทนะมหาราช หนักใจว่าส่งไปเท่าไหร่ก็ไม่มาสักที ฉะนั้นจึงได้ เรียกท่านอุทายีซึ่งเป็นสหชาติ คำว่าสหชาติหมายความเกิดร่วมวันเดียวกันกับสมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า คนที่เกิดร่วมวันเดียวกับพระพุทธเจ้าเนี่ยมี1,000 คน เมื่อพระองค์สมเด็จพระทศพลคลอดออกมาแล้วพระเจ้าสุโธทนะมหาราชก็สืบว่าวันนั้นมีลูกของใครเกิดบ้าง เมื่อรวมได้จริงๆประมาณเวลาประมาณ1,000 คนจึงได้นำมาเลี้ยงอุปการะให้เป็นเพื่อนกัน ท่านจึงได้เรียกอุทายีเวลานั้นเป็นมหามาตย์ผู้ใหญ่ เข้ามาแล้วก็สั่งว่าอุทายี ฉันส่งคนไปอาราธนาองค์สมเด็จพระชินสีห์ครั้งละ1,000 คน เขาไปกันหลายคราวแล้วทุกสมัยทุกหมู่ที่ไปก็ปรากฏไปแล้วก็หายกันไปหมด ไม่ปรากฏว่าอาราธนาให้องค์สมเด็จพระบรมสุคตแม้แต่คณะของท่านเองได้กลับมา ถ้าเช่นนั้นแล้วก็ไหนๆเธอก็เป็นสหชาติเป็นเพื่อนเล่นมากับองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าตั้งแต่ยังเด็ก จงพาบริวารไป1,000 คน ไปเฝ้าองค์สมเด็จพระทศพลและทูลอาราธนาให้มากรุงกบิลพัสมหานคร เมื่อพระอุทายีได้รับคำสั่งจากจอมบพิตรอดิศร พระเจ้าสุโธทนะมหาราชแล้วก็พาบริวารของตน มาส่ง มาเฝ้าองค์สมเด็จพระทศพล ที่กรุงราชคฤห์มหานคร เมื่อถึงแล้วจึงเข้าไปเฝ้าองค์สมเด็จพระชินวรในพระเวฬุวันมหาวิหาร ในตอนนั้นองค์สมเด็จพระพิชิตมารก็ทรงแสดงพระธรรมเทศนาโปรด ปรากฏว่าท่านอุทายี และก็บรรดาบริวารทั้งหมดต่างคนต่างก็เป็นพระอรหันต์ จึงได้พากันขอบวชในสำนักขององค์สมเด็จพระภควัน พระพุทธเจ้าก็ทรงประทานอุปสมบทบรรพชา ได้เปล่งเป็นพระวาจาว่าเอหิภิกขุ ซึ่งแปลเป็นใจความว่าเจ้าจงเป็นภิกษุมาเถิด ต่อมาเมื่อพระอุทายีบวชแล้วก็คอยโอกาส ที่จะกราบทูลองค์สมเด็จพระบัณฑิตแก้วให้เสด็จไปกรุงราชไปกรุงกบิลพัส แต่วันหนึ่งในเมื่อมีโอกาส แทนที่ท่านจะอาราธนาองค์สมเด็จพระบรมโลกนาถโดยตรง ว่าเวลานี้พระพุทธบิดามีพระราชประสงค์ให้พระองค์เสด็จไปกรุงกบิลพัส แทนที่ท่านจะกล่าวอย่างนี้ ท่านกลับใช้ลีลาอีกอย่างหนึ่ง คือใช้ลีลาเป็นการพรรณนาทางเดินระหว่างกรุงราชคฤห์มหานครกับกรุงกบิลพัส ว่าระยะทางที่ผ่านมาประมาณ60โยชน์ เป็นหนทางที่มีความร่มรื่นเป็นหนทางที่มีน่ารื่นรม น่าชมน่าเที่ยวน่าทัศนาจรในช่วงระหว่างทาง เป็นอันว่าเมื่อองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าได้ทรงสดับก็ทราบว่าอุทายี ท่านตั้งใจจะอาราธนาให้องค์สมเด็จพระชินสีห์ไปสู่กรุงกบิลพัสมหานคร เหตุฉะนั้นองค์สมเด็จพระชินวรจึงได้มีพระพุทธฎีกาตรัสกับพระอุทายีว่าอุทายิดูก่อนอุทายี การพรรณนาระหว่างทางแห่งกรุงราชคฤห์มหานคร กับกรุงกบิลพัสว่าเป็นสถานที่ ร่มรื่นน่ารื่นรม น่าชมน่าทัศนาจรอันนี้เราทราบ ว่าเธอต้องการจะนิมนต์อาตมาไปกรุงราชคฤห์ไปกรุงกบิลพัส ถ้าอย่างนั้นแล้วก็อาตมารับตถาคตรับว่าจะไป พร้อมไปด้วยพระภิกษุสงฆ์เป็นจำนวนมาก แต่ว่าก่อนที่ตถาคตจะไป เธอจงพาบริวารของเธอพันองค์ ไปกรุงกบิลพัสเสียก่อน ไปสงเคราะห์จอมบพิตรอดิศรและหมู่พระประยุรญาติให้เกิดศรัทธา เมื่อสมเด็จพระบรมศาสดามีพระพุทธฎีกาตรัสอย่างนั้นพระอุทายีก็พอดีพาบริวารพันท่าน ล้วนแล้วจะแต่เป็นพระอรหันต์ปฏิสัมภิทาญาณทั้งหมด แม้กราบลาองค์สมเด็จพระบรมสุคต แล้วก็เดินไปกรุงกบิลพัสมหานคร เทศโปรดจอมบพิตรอดิศรและบรรดาประชาชนอยู่ที่นั่น ต่อมาภายหลังองค์สมเด็จพระภัควันบรมศาสดาสัมมาสัมพุทธเจ้า ยังได้พาบรรดาพระอรหันต์ทั้งหลายติดตามไปภายหลังมีประมาณ 20,000 องค์เศษ ในการติดตามองค์สมเด็จพระบรมโลกเชษฐ์ไปในคราวนั้น แต่ได้ว่าทางระยะ60โยชน์องค์สมเด็จพระภัควันทรงเสด็จไปวันละโยชน์ ไปถึง1โยชน์ก็ทรงหยุดค้างแรม ทำแบบนี้ใช้เวลาซึ่ง60วันทั้งนี้ก็เพราะว่า องค์สมเด็จพระภัควันต้องการให้พระอุทายีไปสร้างศรัทธาเสียก่อน ด้วยว่าหมู่พระประยุรญาติขององค์สมเด็จพระชินวรนี้มีทิฏฐิมานะมากถ้าใครเป็นเด็กกว่าแล้วก็ไม่ยอมไหว้ ครั้นเมื่อถึงเวลาครบ60 วันองค์สมเด็จพระจอมไตรบรมศาสดา ก็เสด็จถึงกรุงกบิลพัสดุ์มหานคร นั้นจอมบพิตรอดิศรคือพระเจ้าสุโธทนะมหาราช กับบรรดาหมู่พระประยุรญาติจึงได้เสด็จออกมารับ เลยจึงให้พักในมหาวิหารอันหนึ่งซึ่งเป็นที่กว้างใหญ่ไพศาลเหมาะกับบรรดาพระสงฆ์ทั้งหลายที่เป็นที่อาศัย แต่ได้ว่าบรรดาหมู่พระประยุรญาติทั้งหลายขององค์สมเด็จพระจอมไตร บางท่านที่มีอายุแก่กว่าพระพุทธเจ้า ก็มีความรู้สึกในใจว่าสิทธัตถราชกุมาร เป็นคนชั้นลูกเป็นคนชั้นหลาน ถ้าหากว่าเราจะไหว้เธอจะกราบเธอก็ไม่เป็นการสมควร ฉะนั้นทางดีๆแล้วก็ เราควรจะจัด บรรดาญาติหรือลูกหลานทั้งหลายที่มีอายุอ่อนกว่าสิทธัตถราชกุมาร ให้นั่งข้างหน้า ตัวเองนั่งแถวหลัง เมื่อองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าถึงแล้วบรรดาคนที่มีอายุอ่อนกว่าก็พากันกราบกันไหว้ แต่ว่าสมเด็จพระราชบิดานั้นไซก็ทรงถวายนมัสการตามปกติเพราะว่าท่านเคยไหว้มาแล้วถึง3 วาระ แต่ว่าบรรดาหมู่พระประโยชญาติที่เป็นผู้ใหญ่กว่าไม่ยอมไหว้ สมเด็จพระจอมไตรบรมศาสดา สังเกตอากัปกิริยาและน้ำใจของหมู่พระยุรญาติผู้ใหญ่ ว่ายังไม่มีศรัทธาไม่ควรแก่การที่จะแสดงพระธรรมเทศนา นี่บรรดาท่านพุทธบริษัทสังเกตว่าให้ดี ว่าองค์สมเด็จพระชินสีห์ณเวลาจะเทศ คนที่จะรับฟังเทศนี่ต้องเป็นคนมีศรัทธาเคารพในธรรม ถ้าหากว่าคนใดยังไม่เคารพในธรรมองค์สมเด็จพระผู้มีพระภาคเจ้าจะไม่ยอมเทศ ฉะนั้นการแสดงพระธรรมเทศนาขององค์สมเด็จพระบรมโลกเชษฐ์แต่ละคราวจึงได้มีมรรคผล ไม่เหมือนกับบรรดาท่านสาธุชนในสมัยปัจจุบัน เวลาที่จะนิมนต์พระเทศไปในงานก็นิมนต์กันตามประเพณี เมื่อนิมนต์ไปพระไปเทศตามประเพณีพระก็เลยเทศตามประเพณี เมื่อเทศจบแล้วก็เลยไม่มีผลตามประเพณีเหมือนกัน เพราะอะไรว่าใครเคยโกหกก็โกหกตลอดไป ใครกินเหล้าก็ยังกินเหล้าต่อไป ใครชอบฆ่าสัตว์ก็ยังฆ่าสัตว์ต่อไป ใครชอบประพฤติผิดในกามก็ประพฤติผิดในกามต่อไป หรือว่าใครชอบเป็นชู้ลูกใครเมียใครก็เป็นต่อไป เป็นนั้นว่าการเทศของบรรดาท่านสาธุชนสมัยใหม่ <coughs> การฟังเทศเป็นประเพณีจึงไม่มีผล ตอนนี้มาขอย้อนกล่าวถึงองค์สมเด็จพระทศพล ว่าในเมื่อเห็นว่าหมู่พระประยุรญาติไม่มีความเคารพในพระองค์ ความจริงพระองค์ไม่ได้ถือตัว <coughs> แต่ว่าส่วนใหญ่เขาเคารพ แต่ส่วนน้อยที่เป็นญาติผู้ใหญ่ไม่เคารพถือว่าพระองค์เด็กกว่า ฉะนั้นจึงอาศัยพระมหากรุณาธิคุณขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า หวังจะโปรดหมู่พระประยุรญาติให้มีมรรคมีผล องค์สมเด็จพระทศพลจึงได้ทรงแสดงพระปาฏิหาริย์ คือเหาะขึ้นไปบนอากาศ และองค์สมเด็จพระบรมโลกนาถก็วนไปวนมาแสดงความมหัศจรรย์ ในตอนนั้นพระเจ้าสุทโธทนะมหาราชซึ่งเป็นพระพุทธบิดา ลุกขึ้นถวายนมัสการด้วยความเคารพ แล้วก็ประกาศว่าพันเตภควาข้าแต่องค์สมเด็จพระผู้มีพระภาคเจ้าผู้เจริญพระพุทธเจ้าข้า การถวายนมัสการท่านนี้ข้าพเจ้าทำแล้วเป็นวาระที่สามในครั้งนี้ คือว่าในครั้งแรกเมื่อคลอดจากพระครรภ์มารดาได้เพียง7 วัน ในตอนนั้นมีพราหมณ์ท่านหนึ่งเข้ามาเยี่ยม ตอนนั้นสมเด็จพระบรมโลกนาถยังเป็นเด็กเล็กอยู่ก็ปรากฏว่าแสดงปาฏิหาริย์ ไปยืนอยู่บนยอดชันดาของชฎิลผู้เข้ามาเยี่ยม ตอนนั้นข้าพระพุทธเจ้าก็ถวายนมัสการครั้งหนึ่งแล้ว และต่อมาเมื่อองค์สมเด็จพระบัณฑิตแก้วมีอายุได้7 ปี วันนั้นเป็นวันแรกนาฝันข้าพเจ้าทำการพิธีอยู่ ปรากฏว่าองค์สมเด็จพระบรมครูนั่งอยู่โคนต้นไทร จงเข้าสมาธิเจริญอานาปานุสติกรรมฐานถึงปฐมฌาน แต่ว่าความมหัศจรรย์เกิดขึ้นคือตะวันคล้อยบ่ายลงไปมาก แต่ว่าเงาต้นไม้ยัง มีตรงคือเงาต้นไม้ยังคมตรงอยู่คล้ายๆกับเวลาเที่ยง เป็นเหตุมหัศจรรย์เมื่อข้าพเจ้าทราบก็ถวายนมัสการแล้วอีกเป็นวาระที่สอง แต่ขั้นมาคราวนี้เมื่อองค์สมเด็จพระมหามุนีเสด็จมาข้าพเจ้าก็ถวายนมัสการเป็นวาระที่สาม เมื่อบรรดาหมู่พระประยุรญาติเห็นความมหัศจรรย์แบบนั้นต่างคนก็ต่างไหว้ต่างคนก็ต่างกราบ เมื่อสมเด็จพระบรมโลกนาถเห็นว่าหมู่พระประยุรญาติคลายทิฏฐิมานะความถือตัวถือตน องค์สมเด็จพระทศพลจึงได้เสด็จลงมา หลังจากนั้นสมเด็จพระบรมศาสดาสัมมาสัมพุทธเจ้า ก็แสดงพระธรรมเทศนาโปรดการแสดงพระธรรมเทศนาคราวนั้นขึ้นต้นด้วยศีลห้า คือแนะนำให้บรรดาหมู่พระประยุรญาติทั้งหลายมีความเคารพในพระรัตนตรัย แสดงถึงคุณของพระพุทธเจ้าคุณของพระธรรมและคุณของพระอริยสงฆ์ แล้วสมเด็จพระพุทธองค์ก็ไปจบลงในเรื่องอานิสงส์ของศีลห้า ว่ามีประโยชน์เป็นปัจจัยให้เกิดความสุข เป็นนั้นว่าสมัยนั้นเมื่อองค์สมเด็จพระภควันเทศจบ ก็ปรากฏว่าสมเด็จพระราชบิดาได้บรรลุพระโสดาปัตติผล เริ่มหมู่พระประยุรญาติส่วนมากก็ได้มรรคผลไปตามๆกัน เมื่อเทศจบคราวนั้นปรากฏว่าสิ่งมหัศจรรย์เกิดขึ้น นั่นคือฝนโปกกระพัดตกลงมา สำหรับฝนโปกกระพัดนี้ไม่เหมือนฝนธรรมดา เธอตกลงมาเป็นละอองสำหรับน้ำมีทำน้ำฝนนั้นมีสีแดงคล้ายเท้านกพิราบ ถ้าใครต้องการให้เปียกมากก็เปียกมาก ใครต้องการให้เปียกน้อยก็เปียกน้อยใครไม่ต้องการให้เปียกเลยฝนก็จะไม่เปียก ทั้งนี้เพราะว่าเป็นผลจากเทวดาบันดาล ครั้นเมื่อองค์สมเด็จพระพิชิตมารบรมศาสดาสัมมาสัมพุทธเจ้าเทศจบ ฝนปกกระพัดหายไปแล้วองค์สมเด็จพระบัณฑิตแก้วจึงได้เข้าพักในพระมหาวิหาร ในตอนนี้ปรากฏว่าบรรดาพระสงฆ์ทั้งหลายประชุมกัน ต่างคุยกันว่าเป็นเหตุน่าอัศจรรย์หนอ ที่เราอยู่กับองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้ามาเป็นเวลาแรมปี แต่ว่าเหตุอัศจรรย์อย่างนี้ไม่เคยปรากฏ เพราะว่าการที่องค์สมเด็จพระบรมสุคต ทรงแสดงพระธรรมเทศนาแล้วบุคคลได้บรรลุมรรคผล แต่ว่าฝนโปกกระพัดจะตกลงมาอย่างนี้ไม่เคยมี ครั้นเมื่อองค์สมเด็จพระมหามุนีทรงประทับอยู่ในพระมหาวิหาร ทราบการที่บรรดาพระสงฆ์สั่งสนทนากัน เห็นว่าเป็นประโยชน์ ฉะนั้นองค์สมเด็จพระผู้มีพระภาคเจ้าจึงได้ทรงเสด็จออกจากพระมหาวิหาร เข้าไปประทับนั่งระหว่างท่ามกลางสงฆ์ เมื่อบรรดาพระสงฆ์ปูอาสนะถวายแล้วสมเด็จพระบัณฑิตแก้วก็ทรงประทับนั่ง เมื่อประทับนั่งแล้วจึงได้มีพระพุทธฎีกาตรัสถามว่าภิกขเวดูก่อนภิกษุทั้งหลาย เธอสั่งสนทนากันในเรื่องอะไร บรรดาพระสงฆ์ทั้งหลายก็พรรณนาเรื่องราวที่กล่าวมาแล้วให้ทรงทราบ องค์สมเด็จพระผู้มีพระภาคเจ้าจึงได้มีพระพุทธฎีกาตรัสว่าภิกขเวดูก่อนภิกษุสงฆ์ทั้งหลาย การที่ตถาคตมีบารมีเต็ม ได้บรรลุอภิเษกสัมมาสัมโพธิญาณเป็นพระพุทธเจ้าแล้ว และก็สามารถทำฝนปกระพัดให้ตกลงมาได้อย่างนี้เป็นของไม่อัศจรรย์ เพราะถือว่าเป็นเรื่องธรรมดา แต่ได้ว่าในสมัยเมื่อตถาคตยังบำเพ็ญบารมีอยู่มีบารมีไม่เต็ม สามารถทำฝนปกระพัดให้ตกมาได้อย่างนี้จึงชื่อว่าเป็นของอัศจรรย์ เมื่อองค์สมเด็จพระภักวันบรมศาสดาสัมมาสัมพุทธเจ้าแสดงตรัสอย่างนี้แล้ว สมเด็จพระบัณฑิตแก้วก็ทรงดุษณีภาพนิ่งอยู่ ต่อจากนั้นบรรดาพระสงฆ์ทั้งหลายอยากจะให้องค์สมเด็จพระบรมครู ทรงแสดงพระธรรมเทศนาว่าเรื่องราวเป็นมาอย่างไง จึงได้อาราธนาให้องค์สมเด็จพระจอมไตรบรมศาสดาสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงแสดงธรรมเรื่องนั้น สมเด็จพระภควันก็ตั้งใจแสดงให้บรรดาภิกษุสงฆ์ฟัง นั่นก็คือพระองค์ทรงตรัสว่าในสมัยเมื่อตถาคตยังมีบารมีไม่เต็ม สมัยนั้นทรงเสวยพระชาติเป็นพระเวสสันดรบนอพระบรมพงศ์โพธิสัตว์ สามารถทำให้ฝนโปกกระพัดตกลงมาได้เป็นของอัศจรรย์อย่างยิ่ง แต่ว่าบรรดาญาติโยมพุทธบริษัทชายหญิง สำหรับวันนี้ก็เป็นวันเริ่มต้นน่ากลัวพระพุทธเจ้าคงยังเทศไม่ทัน เพราะว่ามองดูเวลาแล้วเหลือเวลาอีกครึ่งนาทีก็จะหมด30 นาที ฉะนั้นในวันนี้อาตมาภาพก็ยังจะนำเรื่องราวที่องค์สมเด็จพระผู้มีพระภาคเจ้า มาเทศเรื่องพระเวสสันดรชาดกยังไม่ได้ เพราะเวลาหมดเสียแล้วฉะนั้นอาตมาวันนี้อาตมาต้องขอลาก่อน ขอบรรดาสาวกขององค์สมเด็จพระชินวรทุกท่านจงมีแต่ความสุขสวัสดิ์พิพัฒนมงคลสมบูรณ์ผลผล และจงเจริญไปด้วยจตุรพิธพรชัยทั้งสี่ประการ มีอายุวรรณะสุขะพละและปฏิภาณหากทุกท่านมีความประสงค์สิ่งใดก็ขอให้ได้สิ่งนั้นสมความปรารถนาจงทุกประการสวัสดี